นายกนั่งชิวหน้าทำเนียบครับชาวเน็ตแซะแบบนี้มีแค่ชัชชาติคนเดียวก็พอครับ จากกรณีนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังครับได้ออกมาสูดอากาศจิบกาแฟอเมริกาโน่หน้าตึกไทยคู่ฟ้าอย่างอารมณ์ดีครับชาวเน็ตฮะก็เลยได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมายเลยครับไม่ว่าจะเป็นสังคมไทยมันคงชอบแบบนี้อะเนาะดีจังกลิ่นประชาธิปไตยแฮชแท็กหอมกลิ่นความเจริญ ผู้ใช้งานเอกท่านหนึ่งครับคอมเมนต์ว่าเฮ้ยมีผู้ว่ากทมชัชชาติคนเดียวก็ทุเรศพอแล้วมั้งมีวิ่งไลฟ์สดกินข้าวริมถนนเดินสายโชว์ความหล่อทุกวันร้องไห้กลางไลฟ์สัมภาษณ์สดสื่อสังคมการเมืองไทยจะอยู่กับการสร้างภาพแบบนี้จริงๆหรือ กลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์เดือดเกิดขึ้นอีกแล้วครับหลังเมื่อเวลา สิบห้านาฬิกาห้าสิบห้านาทีของวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนที่ผ่านมาครับที่ทำเนียบรัฐบาลฮะมีผู้สื่อข่าวครับรายงานเข้ามานะครับว่านายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังครับได้มีการออกมาสูดอากาศจิบกาแฟอเมริกาโน่ครับเรียกได้ว่าอยู่หน้าตึกไทยคู่ฟ้าอย่างอารมณ์ดีเลยครับก่อนประชุมเรื่องน้ำร่วมกับนายอนุชานาคาสายรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับหลังประชุมติดต่อหลายวงต่อเนื่องโดยนายกครับได้บอกกับคณะทำงานนะครับว่าขอสูดอากาศสักหน่อยเถอะรวมทั้งเสนอแนวคิดว่าช่วงใกล้เข้าสู่ฤดูหนาวเป็นไปได้หรือไม่ที่จะมีการจัดกิจกรรมที่บริเวณหน้าสนามหญ้าตึกไทยคู่ฟ้าในช่วงเทศกาลปีใหม่ทั้งนี้ครับก่อนกลับเข้าตึกไทยคู่ฟ้าครับนายกฮะยังได้มีการโบกมือทักทายกับสื่อมวลชนพร้อมกับส่งยิ้มให้ด้วยครับโดยผู้สื่อข่าวนะฮะรายงานต่อว่าภายหลังเสร็จสิ้นภารกิจนอกทำเนียบเนี่ยนายกครับได้เรียกประชุมหลายวงรวมทั้งได้บันทึกเทปเตรียมออกอากาศในวาระต่างๆอีกสี่รายการด้วยกันครับหลังจากข่าวได้ถูกนำเสนอออกไปฮะก็ได้มีชาวเน็ตครับเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆมากมายเลยครับด้านผู้ใช้งาน Facebook บางส่วนฮะได้มีการแสดงความคิดเห็นไว้นะครับว่าละครมากๆเขาดาวทำเนียบเนี่ยคงเท่ดีนะท่านไม่ว่าจะเป็นดารานักร้องตัวท็อปสร้างงานสร้างเงินให้ชาวบ้านด้วยอยากจัดงานที่งานสนามหญ้าเนี่ยใช้เงินส่วนตัวหรือเปล่าคะท่านตอนหาเสียงทำทันทีตอนนี้ไม่มีนโยบายอะไรที่ดีขึ้นเลย ส่วนทางด้านผู้ใช้งานแอป X หรือว่า Twitter ครับได้มีผู้คนให้ความสนใจและก็แสดงความคิดเห็นไว้เช่นกันนะครับว่าแค่เห็นสีถุงเท้าก็พอเดาได้แล้วว่าใครครับสร้างกระแสกบเรื่องขาดธรรมาภิบาลในการตั้งตำรวจระดับผู้กำกับหรือเปล่า นอกจากนี้ครับได้มีผู้ใช้งานเอกท่านหนึ่งฮะออกมาแสดงความคิดเห็นชนิดที่เรียกได้ว่าสะเทือนทั้งวงการทีเดียวครับคุณผู้ชมไปลองฟังความเห็นนี้ฮะเมื่อมีผู้ใช้งานเอกท่านนี้ครับคอมเมนต์ว่าเฮ้ยมีผู้ว่ากทมชัชชาติคนเดียวก็ทุเรศพอแล้วมั้งมีวิ่งไลฟ์สดกินข้าวริมถนนเดินสายโชว์ความหล่อทุกวันร้องไห้กลางไลฟ์สดสัมภาษณ์สดสื่อสังคมการเมืองไทยจะอยู่กับการสร้างภาพแบบนี้จริงๆหรือแถมชาวเน็ตฮะยังมีการโยงถึงเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ครับที่ดร.จักรพันธ์ชูเพชรครับโพสต์ภาพนายชัชชาติสิทธิพันธ์หรือว่าผู้ว่ากทมครับยืนตากฝนฮะโดยระบุว่ามุมภาพสวยจัดแสงดีช่างภาพเก่งภาพสื่ออารมณ์ผู้แสดงฝีมือระดับอินเตอร์นี่คือตัวอย่างสำหรับช่างภาพและผู้ที่ต้องการเป็นนายแบบเป็นการสร้างแรงบันดาลใจในการหาโอกาสถ่ายภาพในช่วงฝนตกเก็บบันทึกไว้ให้ลูกหลานได้ชื่นชมจากมุมกล้องนายแบบไม่เปียกแต่ทีมงานช่างภาพเปียกครับงงมากเพราะน้ำท่วมกทมเป็นวิทยาศาสตร์นะแฮชแท็กทำงานทำงานทำงานแฮชแท็กผู้ว่าจากการเลือกตั้งแฮชแท็กเลือกผู้ว่าทุกจังหวัดโดยจักรพันธ์ชูเพชรกล่าวไว้ครับหรือจะเป็นกรณีที่สร้างความฮือฮาอย่างมากครับเมื่อภายในงาน Thailand Game Show สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมาครับอยู่ดีๆฮะมีไอรอนแมนครับปรากฏตัวขึ้นฮะซึ่งต่อมาครับได้มีการเฉลยแล้วว่าเป็นนายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่ากทมของเรานั่นเองครับก็เรียกได้ว่าสร้างเสียงฮือฮาให้กับเหล่าเกมเมอร์ที่มาร่วมงานเป็นจำนวนมากครับซึ่งตรงกับชาวเน็ตเลยฮะสร้างเสียงฮือฮาเหมือนกันครับแต่ว่าเป็นการวิพากษ์วิจารณ์ครับวิพากษ์วิจารณ์กันเป็นจำนวนมากเช่นเดียวกันเลยครับโดยจากประเด็นที่น่าสนใจนี้ฮะได้มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นกับทวิตข้างต้นเป็นอย่างมากครับไม่ว่าจะเป็นสังคมไทยมันก็คงชอบแบบนี้เนาะดีจังกลิ่นของประชาธิปไตยเนี่ยมันช่างหอมกลิ่นความเจริญเหลือเกินครับสร้างประเด็นให้สื่อเนี่ยเอาไปเล่นเบี่ยงกระแสตั๋วเพื่อไทยบอค่ะท่านเศรษฐาการน่าจะหนักกว่าแล้วมั้งมันจะไลฟ์สดด้วยไหมเนี่ยอาการน่าเป็นห่วงตั๋วเพื่อไทยทำให้ไม่สบายใจหรือเปล่าเลยออกมานั่งดูวรนุชหน้าทำเนียบมาอีกแล้วสร้างกระแสเพื่อดึงข่าวไปจากตั๋วเพื่อไทยและนี่ครับเป็นเพียงแค่ความคิดเห็นบางส่วนจากชาวเน็ตเท่านั้นฮะลูกเพจของเราครับมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่ออัปเดตข่าวสารได้ทันก่อนใครๆนะครับ